ณิชา ณัฐณิชา ดังวัฒนวณิชนะคะ รับบทเป็นวิค่ะ character ของวิก็จะเป็นผู้หญิงที่ sensitive แต่ว่าพอถึงเวลาที่มันเป็นเรื่องสำคัญวิก็จะมีความเด็ดขาดเป็นคนไม่ได้ปล่อยผ่านสิ่งนั้นเหมือนกัน
เดี๋ยวถ้าเรื่องมันเงียบเนี่ยพี่ทำผลงานดีๆยังไงเขาต้องอยากได้พี่กลับไปอยู่แล้ววิ
พี่แบบนี้จะมีผลงานดีๆอะไรให้พี่ทำ
หนูว่ามันเป็นหนังที่รู้สึกว่าโหดที่สุดตั้งแต่เคยเล่นมา ไม่เคยเล่นไปถึงจุดนี้มาก่อน คือไม่เคยที่แบบว่ากลับบ้านไปแล้วเหมือนต้องนอนตายไปสามวัน เพราะว่ากล้ามเนื้ออักเสบหลายจุดในร่างกายมากค่ะ อย่างที่บอกว่ามันไม่เคยเจอหนังอะไรที่พาเราไปถึงขนาดนั้นอะตอนวิ่งอยู่ในป่าก็หลอนมากค่ะ ตอนที่อยู่ที่บ้านก็น่ากลัวมากค่ะ หนูว่าเซตมันเซตได้แบบ เอาจริงๆมันไม่ใช่ที่ที่คนควรจะไปอยู่ <laughs> แต่ว่าวิและแดนแบบจำเป็นต้องไปอยู่ที่นั่น ทุกอย่างที่มันเซตไว้มันน่ากลัว คือนึกถึงถ้าเกิดว่าตัวเราเองไม่ต้องเป็นวิเลยอะไปอยู่ในที่แบบนั้นตอนกลางคืนคนเดียว หนูคงจะแบบกรี๊ดอย่างเดียว